สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่ลอนดอนดาร์บี้ระหว่างเจ้าบ้านฟูแล่มที่จะเปิดสนามคราเวนคอทเทจต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงอาร์เซนอลในวันเสาร์ที่ 18 ตุลาคม เวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเรา มาดูสถานการณ์ปัจจุบันของทั้งสองทีมกันครับ อาร์เซนอลกำลังอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยม พวกเขาชนะ 4 เกมติดต่อกันในทุกรายการก่อนช่วงพักเบรกทีมชาติ ในทางกลับกัน ฟูแล่มอยู่ในอันดับที่ 14 ของตาราง และกำลังเผชิญกับช่วงที่ฟอร์มไม่คงเส้นคงวา พวกเขาแพ้ติดต่อกัน 2 นัดก่อนเกมนี้ อย่างไรก็ตาม สนามคราเวนคอทเทจยังถือเป็นจุดแข็งของฟูแล่ม โดยพวกเขายังไม่แพ้ใครในบ้านในฤดูกาลนี้ อาร์เซนอลมีสถิติที่ดีกว่า โดยชนะ 43 ครั้งจาก 65 นัดที่พบกับฟูแล่ม แต่สิ่งที่น่ากังวลสำหรับเดอะกันเนอร์สคือคราเวนคอทเทจไม่ใช่สนามที่น่าจดจำสำหรับพวกเขาในช่วง 2 ฤดูกาลที่ผ่านมา อาร์เซนอลเก็บได้เพียงแต้มเดียวจาก 6 แต้มในการมาเยือน 2 ครั้งล่าสุด ในส่วนของข่าวผู้เล่นและอาการบาดเจ็บ อาร์เซนอลกัปตันทีมมาร์ตินโอเดการ์ดจะพลาดการลงสนามเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บ รวมถึงกาเบรียลเคซุส ไคฮาเวิร์ตส์และโนนี่มาดูเอเก้ก็ไม่สามารถลงเล่นได้เช่นกัน อย่างไรก็ตาม มีตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างเอเบเรชีเอเซ่ที่คาดว่าจะเข้ามารับบทบาทในตำแหน่งหมายเลข 10 ทางฝั่งฟูแล่มก็กำลังเผชิญกับวิกฤตอาการบาดเจ็บเล็กน้อย ซาซาลูคิชต้องพักยาว 4-6 สัปดาห์ รวมถึงเคนนี่เตเต้และโรดริโกมูนิสก็ยังคงอยู่ข้างสนาม อย่างไรก็ตาม มีความหวังว่าราอูลคิเมเนสอาจจะฟิตทัน ผู้เล่นที่น่าจับตามองของฟูแล่มคืออเล็กซ์อีโวบีอดีตนักเตะอาร์เซนอลที่ทำผลงานได้ดีในฤดูกาลนี้ มาถึงการทำนายผลสำหรับคู่นี้ครับ แหล่งข่าวหลายที่ยังมองว่าอาร์เซนอลจะสามารถทำลายอาถรรพ์ที่คราเวนคอทเทจได้ โดยสแตนดาร์ดสปอร์ตคาดการณ์ว่าอาร์เซนอลจะชนะ 2-0 สปอร์ตคีดาทำนายผลว่าฟูแล่มจะแพ้ 1-2 ให้กับอาร์เซนอล โกคาดการณ์ว่าฟูแล่มจะแพ้ 1-3 ให้กับอาร์เซนอล ออปตาซูเปอร์คอมพิวเตอร์ให้อาร์เซนอลมีโอกาสชนะในการจำลองก่อนเกมถึง 56.7%คุณคิดว่าอาร์เซนอลจะทำลายอาถรรพ์ที่คราเวนคอทเทจได้หรือไม่ คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องบอล AI แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ